มาวันนี้ม่อนจะสอนเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับม่อนเอาท่าไหนลากแล้วก็วิ่งขึ้น เอาตรงนี้เลยเร็วไม่ต้องไกลหรอก โอ้โหเอาใหม่ทำไงทำไงทำไม ลากมาไม่ใช่ โอ้โห โอเค ท่าต่อไปโดดขึ้นสเก็ตบอร์ด โดดขึ้นสเก็ตบอร์ดทำไง ให้สเก็ตบอร์ดให้มันไหลไปก่อนไหลมาแล้วโดดขึ้น เอาไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหให้มันไหลมาสิ ให้ไหลมาแล้วโดดขึ้น เออ เอออย่างนี้แหละครับไหลมากระโดดขึ้นอย่างนี้แหละเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห โอเคได้ไหมแล้วท่าต่อไปท่าอะไร ยกขาเดียวไง ถ้ายกขาเดียวอ๋อไปถ่ายไปเลย เอาลากขึ้นมาลากสเก็ตบอร์ด เอาใหม่เอาใหม่ ลากมา นี่ถ่ายไปเลยถ่ายไป ไปไกลเลย เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว ไปเลย อ้าว เอาเลยครับมอนไปแล้ว เอาลงทำไม เร็ว ไปเลย เอาลงมาที่ไม้เร็วขาขึ้น ไปแล้วครับไอ้ไม้นั่งเอา ไม้นั่งไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีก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  ไปไกลเลยไม่ต้องเบรก โอ้โหเก่งมากเลยหันมายิ้มหน่อย โอเค เริ่มตรงนี้เลย เร็ว ถ่ายทรงตัวมาเลยถ่ายมาเลย ถ่ายมาอีก นี่ ป้อน ไปแล้วครับโอ้ถ่ายขาถ่ายอีก ทำเร็วๆไปเลย โอ้โห ไปอีกไปอีก เออถ่ายให้ ไปเลย น้องไม้เล่นเป็นไหมคะ ไม่เป็นเหรอ มอนกลับมาแล้ว